ถ้ามันบ่ออกเขาจะเคาะแบบนี้ อืม นั่นเลยครับ อันนี้ครับบ่ต้องมาเคาะ ออกไปเลยครับ อืมถึงแล้วครับ ปึ๊บ อ่า อ่าเป็นไดพี่น้องบ่เว้าเอา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้เมนู อ่าต้มหอยปังกินกับตำบักหุ่งนะครับพี่น้องแล้วก็ มีไอ้ หางหมูกรอบพร้อมแล้วก็ กุนเชียงพร้อมเอาไว้อยู่ข้างๆพี่ครับ โอ้หลายครับเนี่ยอยู่ในกินมื้อนี้ผักก็หลายมีไอ้ ถั่วพูมามื้อนี้ครับถั่วพูแล้วก็ผักกรอบ พุ่นน่ะไม่จิ้มกับปลาไอ้ประดิษฐ์เอา <laughs> ประดิษฐ์เอา มาพี่น้องมาเบิ่งสดเบิ่งไอ้เม็ดกระถินก่อนตำบักหุ่งยามนี้ไข่แหน่มันเม็ดกระถินหลายครับ อื้อหือ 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 หอยปัง สุดยอด กินได้ทั้งตัวนะครับเด้อบ่ต้องเอาตาออก พอดีกินถั่วพูอ่อนครับ อื้อหือ พี่น้อง เห็นบ่ปกติ เพิ่นจะบ่ออกทางยวงเลยครับ หอยปังนี่ผมจะบอกสูตรมันมีวิธีอยู่ครับ หอยปัง เป็นหอยที่แบบว่าออกยากที่สุดทางก้นเพิ่น นี่ออกคูหน่วยเลยเห็นบ่ครับ ออกทุกหน่วย <laughs> มันมีสูตรพี่น้องมันมีสูตรอีหลีบ่าวแดงก็หากูหุ่นจัก เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิป พี่น้องคนใดเบิ่งผมจบผมจะบอกท้ายคลิป แบบว่าเวลาพี่น้องต้มแล้วอยากเอาไอ้ อยากเอาไอ้ ไส้ข้างในเพิ่นออกพร้อม เพราะว่าหอยปังมันกินได้เบิดบางคนเพิ่นบ่ทิ่ม สังเกตเบิ่งบ่าวแดงจิ้มหาตัวออกเบิดทุกหน่วยเด้พี่น้องจิ้มหาหน่วย เห็นบ่ ออกไปเลยครับ เดี๋ยวท้ายคลิปบ่าวแดงสิบอกเคล็ดลับ เพื่อพี่น้องเอาไปเฮ็ดกิน มันจึงต้มออกง่ายนะครับมันจึงบ่ได้เคาะ ปกติหอยปัง ถ้ามันบ่ออกเขาจะเคาะแบบนี้ นั่นเลยครับ อันนี้ครับบ่ต้องมาเคาะ ออกไปเลยครับ อืมถึงแล้วครับ ปึ๊บฮ่า อ่าเป็นไดพี่น้องบ่เว้าเอา ของแท้มันมีสูตรมีสูตร ปึ๊บ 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 อ๋อ ออก อืม อืม เมื่อกี้มันจะออกอยู่ บ่าวแดงดึงแฮงโพด <coughs> แต่ว่ามันบ่เกี่ยวกับสูตรที่บ่าวแดงสิบอกนะ ว่าดึงแฮงดึงค่อยมันจะออกเบิดคูหน่วยครับ คือสูตรนี้นะออกเบิดอยู่แล้ว เมื่อกี้ผมบิดหนึ่งซี่โรดนะนะครับ ด้วยการ สูตรนี้ครับ ให้เบิ่งจบ พี่น้องได้ไอ้ สูตรไปต้มหอยเลยครับ ต้มหอยปังแบบว่าให้มันออกเบิดเลยออกง่ายๆพร้อมครับ เป็นยังไง ผมคือบอกท้ายคลิป มันจังอันนั้นครับพี่น้อง มันจังบ่ได้เว้าหลายเวลากิน <laughs> เวลาเราลงคลิปเราค่อยคุยกัน อืม ผักบุ้งก้านดำ อืม ดูละ เบิ่ง สดก่อนครับ อืม อืม ช่วงหลังๆคือบ่ออกเนาะ <laughs> อืมงามครับ แห้งสดแห้งนัว บางหน่วยเหรอ อืม อืม เอาละ <laughs> เอา เดี๋ยวสิลืมบอก เดี๋ยวสิลืมบอกพี่บอกน้อง หอยเนี่ยที่มันจิ้มง่ายๆนะครับ อันนี้ฮะตอนแรกผมซื้อมาสี่กิโลนะครับพี่น้อง ผมซื้อมาสี่กิโล วันนี้ผมกินโมเบิร์ต แต่ว่าผมยังไม่ได้ต้มนะครับ ผมก็เลยเอาหอยสดนะ ไปแช่ไว้ในตู้เย็น แช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม มื้อ นะครับพี่น้อง แต่หอยยังสดคือเก่า แล้วค่อยเอามาต้มมาเนี่ยเอาออกจากตู้เย็นเอามาต้ม พอเอาออกจากตู้เย็นปุ๊บ แล้วเขาเอามาต้ม หลังจากที่เขาแช่ไว้ในตู้เย็น สองถึงสาม มื้อ เวลาแกะมันก็แกะง่ายเลยครับ ซึ่งบ่าวแดงเองก็บ่รู้ว่ามันมันเกี่ยวกันบ่นะครับ แต่ว่าตั้งแต่กินหอยมาเป็นหอยที่จิ้ม อ่าเขาฮ้องอีหยังล่ะ ก้นออกยากที่สุด เพราะว่าช่วงท้ายเพิ่นน่ะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับผมเวลาจิ้มออกมาเพิ่นมักจะขาดวางโตะคอต่อตรงนี้นี่นี่ มักจะขาดตรงนี้ นี่ตรงนี้ครับเนี่ยเวลาเขาหมุนปุ๊บเพิ่นจะมักจะขาดวังนี้ เพราะว่าวังนี้มันเป็นวังที่บาง บางและกระโปงบ่มีหยังนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นหม่องที่บางแล้วก้นหอยปังเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับผมค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก เพราะว่าเวลาเฮาเฮาหมุนออกปุ๊บวังนี้มันบาง ตรงนี้มันหนัก มันจะขาดนี่ก่อน แต่ว่าพอผมเอาไปแช่ตู้เย็น เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สองสามมื้อแล้วผมค่อยเอามาต้ม เวลาต้มแล้วเอามากินกับตำบักหุ่งก็เป็นหอยที่จิ้มง่ายเลยครับพี่น้อง อันนี้ฮะ อันนี้ให้เทื่อที่สองนะครับพี่น้อง อันไอ้เทื่อแรกครับผมผมกินข้างนอกก่อน ผมกินกับกับอ้ายกับหยังเพิ่นมาเล่นนำกัน แต่ว่าต้มกินกลางคืน ผมว่ามันคือจิ้มง่าย มานี่รอบที่สองคือรอบนี้ที่ผมทดลองอะครับมันก็ออกง่ายอีก ก็เลยว่าเออ ถ้าเป็นหอยปังนี่ถ้าเฮาบ่ฟ้าวกินนะครับพี่น้องเฮาซื้อมาเฮาเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน อีกสักมื้อสองมื้อเฮาค่อยเอามาต้มน้ำร้อนนะครับผมล้างดีๆต้มน้ำร้อนใส่เกลือใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ใส่ข่ามันจั่งบ่คาว เวลาเฮาต้ม ทดลองเบิ่งนะครับพี่น้องสูตรนี้ได้การอยู่ไฟกระดับพอดี <laughs> อ่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวแดงขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเบิร์ดสู่คู่สู่คนนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ